My nails, cut my hair, I'm a brand new bitch.
ถ้ามีใครมาบอกว่าโลกนี้ต้องการความดีมากขึ้น คุณคงพยักหน้าเห็นด้วยทันที แต่เคยไหมที่คุณจะสงสัยว่าความดีแบบไหนกันแน่ที่โลกต้องการ Kinds of Kindness คือหนังที่กล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่าดี เพราะในหนังเรื่องนี้ ความรักอาจคือกับดัก ความศรัทธาอาจคือการทำลาย และความเชื่อฟังอาจคือการทรมานแบบใหม่ YorgosLanthimos ไม่ได้เล่าเรื่องเพื่อให้เราสบายใจ แต่เขายื่นกระจกที่บิดเบี้ยวมาให้เรามองตัวเองแล้วถามว่า คุณแน่ใจหรอว่าคุณเป็นคนดี หนังแบ่งเป็น3เรื่อง3โลก และใช้นักแสดงชุดเดียวกันตลอดทั้งเรื่อง เพื่อสะท้อนความจริงบางอย่างที่สะเทือนใจ นั่นคือ คนคนหนึ่งอาจเป็นคนดีและคนเลวก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเขาอยู่ในโลกแบบไหน
This is it. Do you think you can do it?
Part 1 คนที่ดีพอคือคนที่ยอมทำตาม โรเบิร์ต แฟลเชอร์ มีบ้าน มีรถ มีภรรยา เขาดูเหมือนชายกลางคนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเงียบๆ แต่ภายใต้ชีวิตที่ดูเรียบง่ายนั้น เขาอยู่ในระบบที่ผิดปกติอย่างรุนแรง ชีวิตของเขาถูกควบคุมโดยชายที่ชื่อว่าเรมอนด์ ไม่ใช่เจ้านายแบบทั่วไป แต่เป็นเหมือนเจ้าของชีวิต เรมอนด์บอกเขาว่าควรกินอะไร ห้ามคุยกับใคร ห้ามมีเพศสัมพันธ์โดยไม่รับอนุญาต แม้แต่จังหวะการพูดหรือนั่งดูทีวีก็ยังอยู่ภายใต้กฎ โรเบิร์ตทำตามทุกอย่างโดยไม่เคยตั้งคำถาม เขาไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่เขาเชื่อในโครงสร้างระบบ เขาเชื่อว่าการทำตามคำสั่งคือสิ่งที่ทำให้เขามีคุณค่า แต่แล้ววันหนึ่ง เรมอนด์มอบหมายภารกิจใหม่ ภารกิจที่ไม่มีคำอธิบาย มีแต่เพียงประโยคสั้นๆ ขอแค่คุณไว้ใจผม โรเบิร์ตรู้ว่าคำสั่งนั้นหมายถึงการอาจที่จะฆ่าคน และเขาปฏิเสธ เรมอนด์ไม่พูดอะไร เขาแค่เงียบ วันต่อมาชีวิตของโรเบิร์ตก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีใครโทรหา ไม่มีงานใหม่มอบหมาย ไม่มีข้อความ ไม่มีอีเมล ทุกอย่างเงียบ เขาไม่ถูกไล่ออก แต่เขาถูกตัดขาดอย่างเงียบๆ เขายังคงอยู่บ้านเดิม ขับรถคันเดิม แต่ไม่มีงานอีกต่อไป เขากลายเป็นคนนอกโดยสมบูรณ์ ไม่มีบทบาท ไม่มีคำสั่ง ไม่มีตัวตน แล้วในความเงียบนั้นเอง เขาเริ่มพูดความจริงกับภรรยาและเขาสารภาพว่า ผมไม่ได้เลือกอะไรเลยชีวิตนี้ เขาเล่าให้ภรรยาฟังว่าทุกอย่างที่เขาทำมาทั้งหมดนั้น อยู่ภายใต้การควบคุมของเรมอน